วันนี้เราก็จะมารีวิว อัลบั้ม ของ Kim Junsu นะคะ Dimension เพิ่งได้มาเมื่อวาน พอดีเมื่อวานไปคอนมาค่ะ แล้วก็นัด รับ กับน้องที่ปล่อยขาย ก็จะเป็นอัลบั้มสไตล์จุนซูนะคะ เล็กๆ ไม่ใหญ่ ค่ะ เป็นคนไม่ค่อยฉีกพลาสติกออกนะคะ เพราะว่า ถือว่าแบบบางทีมันเอาเก็บไว้ใส่อัลบั้มต่อได้อะไรเงี้ย ก็ไม่อยากฉีกเขาแบบ ให้ขาดเท่าไหร่ ก็จะเป็นแบบ เปิด ขึ้น ข้างในก็จะมีหลายหน้า จะเป็น photobook นะคะ เป็น photobook รูปคุณคิม สีแดงเพลิง หล่อค่ะ หล่อ หล่อมาก จะเป็นสีแดงแดง อ๋อ รูปนี้หล่อจัง หล่อทุกรูปประเด็น ชอบจุนซูทำผมแบบนี้ โอ้ ผมแบบนี้ก็หล่อค่ะ โอ้ ตายแล้ว จะบอก สูทดำ คือหล่อมาก เปิดเหม่ง คือจุนซูถ่ายรูปเขาแบบ เขาเก๊กหน้าหล่อได้ แต่ว่าตัวจริง อยากให้เขายิ้มเขาน่ารัก เขาเป็นคนน่ารักจริงๆแล้ว แต่ถ้าเกิดเขาถ่ายรูปเขาจะ เก๊กหน้าหล่ออะไรอย่างงี้
있을 때 옆에 있는 게 그게 그렇게
อ้าย
잊는다.
ชอบแบบมูดแบบนี้
그렇고 그저 그런 인간이었다. 감사한 걸 감사할 줄 모르는 간사한 남사스런 사람.
ชอบ
행복 찾아 왜 먼 산만 바라봤을까.
보이는 그대로 믿기 싫어서 믿고 싶은 대로 보기 시작해.
อันนี้ก็จะเป็นแบบ black and white
외 로워지는 지름 길인데 괴로워지는 기름칠인데 꿈을 잃거나 이루거나 그 다음 날을 다시 살아가잖아.
เท่ๆ
걱정하지 마. 이 모든 게 꿈이야.
ข้างหลังก็จะเป็นตัวแท็กนะคะ แท็กหนึ่ง ห้าหน้า ชอบ Color Me In แล้วก็เป็นเครดิตนะคะ ก็คือเขาเป็นโปรดิวเซอร์เอง แล้วก็อันเนี้ยก็คือเป็นค่ายของเขาเองค่ะ ตามทีนะคะ ก็จบ photobook อันต่อมา อ๋อ เป็น standee นะคะ ทุกคน
일, 받아들이기 어려운 현 실.
เป็น standee
원래 혼자 왔 다 가 혼자 살다 가 혼자 떠 나 간 외로운 길.
ถามว่าเอามาตั้งไหมก็ ไม่ตั้ง <laughs> ไม่กล้าหักด้วย
외 로움이 굳은 살이 되 어 그만큼 내게 피 와 살이 되어 담담해져가 점점 변해가 무덤덤해져 나 어 른이 돼 가 간 사람 은 간다 또 산 사람 은 산 다.
ก็จะตั้งแบบนี้ นี่เฮียก็จะเด้งขึ้นมา เป็นการ์ดนะคะไม่แน่ใจเรื่องการ์ดแบบไม่เคยศึกษาว่าแบบมีกี่แบบอะไรเงี้ย เพราะว่า
신이 내게 주 신 가장 잔 인한 감 정들 익 숙함에 눈 물 말라간다.
แคทก็ไม่ค่อยจะรีวิวอัลบั้มกันแล้วอะไรเงี้ย
해가 지 면 아쉬워 한다.
ด้วยวัย
달이 뜨자마자 아 름답구나.
เนาะ และ <laughs> เขาก็ไม่ค่อยรีวิวอัลบั้มกัน
기
ก็ไม่รู้ว่าการ์ดมีกี่แบบ แต่ว่าอันนี้ก็น่ารักมาก อันนี้เป็นเหมือนแบบ ก็เรียกแผ่นอะไรอ่ะ นั่นแหละ <laughs> เป็นแผ่นแข็งๆพลาสติก เขียน Dimension Kim Junsu อ๋อ เก็บหัว <laughs> Dimension Kim Junsu อัลบั้มมินิอัลบั้มที่3นะคะ อันนี้ก็จะเป็น CD
만남의 기쁨도 헤
จึง
어짐의 슬픔도 긴 시간을 스쳐 가는 짧 은 순간인 것을
CD ก็จะเป็น สีเดียวกับปกอัลบั้มนะคะ
만 남 의 기 쁨도 헤어짐의 슬픔도 긴 시간을 스 쳐 가는 짧
มีข้อมูลนะคะ CD มีข้อมูล
은 순 간인 것을.
จริงๆแล้วเป็นคนซื้ออัลบั้มแล้วไม่เคยเปิด CD ในอัลบั้มเลย ไม่รู้ว่าค่ายต่างๆนี่หลอกเราหรือเปล่า ข้างในไม่มีข้อมูลอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีเป็น น่าจะเป็นสติกเกอร์มั้งคะ เรื่องเล็กๆ ห้าหน้า แล้วก็ อ๋อ เป็นฟิล์ม โอ้ย หยิบไม่ได้ เป็นฟิล์มค่ะ รูปคุณคิม สวยดี เอ๊ะ อันนี้อะไรเอ่ย
그대
น่าจะเป็น โปสเตอร์นะคะ ใช่
머물러요.
เป็นโปสเตอร์อันใหญ่
사랑을
พับมาในอัลบั้ม
예요.
จึง
그대와
ก็จะเป็นรูปนี้ จะเป็นหน้าเขาคนนี้ค่ะ
사랑해요.
ก็หมดแล้วนะคะ อัลบั้มจุนซู
나를
โอ้ย
봐요.
ให้ดูข้างหลังนะคะ ก็จะเป็น tracklist
당신
จุนซู
꿈을 꾸듯
Kim Junsu
약속해요.
นี่นะคะ ก็จะเป็น ปาล์มที ก็จะเป็น ต้นสังกัดของจุนซูเองนะคะ เป็นค่ายของเขาเอง ปาล์มทีแหละ แล้วก็ YG Plus น่าจะเป็นตัว คนที่ผลิตอัลบั้มให้ ไม่แน่ใจว่าพอผลิตแล้วก็แบบเหมือนแบบวางจำหน่ายขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนแบบว่า ของ BTS ก็เป็นของ YG Plus ที่ขายหรืออะไรอย่างเงี้ย แบบที่แบบมีส่วนร่วมในอัลบั้มอ่ะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ ก็จะมีถ้าซื้ออัลบั้มมาศิลปินของแท้นะคะ แล้วก็จะมี คอมกา เป็นสำนักงานลิขสิทธิ์ของเกาหลีนะคะ จบการรีวิวนะคะ อันนี้เป็นรีวิวแรกของเราก็ ฝาก ด้วยนะคะ วันนี้ยังไม่มีขาตั้งกล้อง ก็เอาโทรศัพท์ตั้งปกติแบบกับบนเตียงนอนอะไรอย่างเงี้ย เห็นว่าไม่ค่อยมีคน รีวิวของจุนซูหรือของดงบังอะไรอย่างงี้เท่าไหร่ ของพี่แจก็ไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของยูชอนก็ไม่ค่อยมีก็เลยแบบว่าได้อัลบั้มจุนซูมาอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ มาลงรีวิวของตัวเองดู ค่ะ โอเค วันนี้ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมกัน ค่ะ สวัสดีนะคะ อย่าลืม ฮาน่าของจุนซูนะคะ Color Me In ก็ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ